คิดว่าได้กี่ตัวครับ
10 ตัวก็หรูแล้วครับวันนี้
มีเป๊ปซี่เขามีเป๊ปซี่แจกแล้วเนี้ย เอากี่ขวด
10 ขวดก็พอครับวันนี้
คิดว่าได้กี่ตัวเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เป๊ปซี่กี่ขวด
ประมาณ10อ่ะ
10เหรอ
ไม่ได้ขิงนะประมาณ10พอแล้ว
หาก็10นี่ก็10ก็20แล้วเนี่ย
กินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเบาหวาน
เอาไปขายต่อได้เลยเนี่ย มีคำถามถามครับ ตกปลาทำไมตกปลาทำไม
ชีวิตกู
เอาดี
อ๋อโอเค ไม่ก็สนุกไงเอาสนุกไง
ใครเครียดไง
ใครเครียดไง
ๆไม่ใครเครียดไง
เราทำงานมา6 วันใช่ไหม วันนี้คือวันที่เราแบบออกมานั่งเล่น หาความสุข
วันนึงตกปลาอีกวันนึงนอนเนี่ย
แต่จริงนอนอยู่บ้านชักว่าวดีกว่าครับ
ผมได้ partner ดีเขาเป็นคนสิงคโปร์
เฮ้ย
คุ้นๆเลย
story คุณนะ
อย่างนี้ครับ My FC
ไม่จริง
ผม FC
เดี๋ยวเป็นใหม่ครับ เป็นไง เป็นไงบ้าง
มกอยู่อ่ะ
อยู่
ปลาตัวจิ๋ว ไอ้กระโห้ไม่แบง กระโห้ ที่ตกเหรอ
เนี่ยโชว์ก็เป็นใหม่เลย เป็นได้นี้ได้ถือได้ไหมครับเป็นใหม่
คือ
ยังไม่ได้เหรอ
ไม่เอา ถือว่าไม่เคยตกได้
นี่มาดูดิ นี่ปลา
นี่มาตรงนี้ อ่ะ เอาขาซ้ายไว้ ระวางไว้ตรงที่มันเป็นข้อ ค่อยๆเล่นไป
มันจะเข้าข้างๆอีกแล้วอ่ะ
เออง้างมันออกมาดิ เอาออกมามก
อันนี้คืออะไรสอนเมีย
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเล่นเลย
เด็กๆลงไปเด็กๆลงไปก่อน
น้ำตา เชี่ยวมา
โอ้ดูวิ่งดิ
อุ้ยอุ้ยปลาเหี้ยอะไรอ่ะ
ฉลามปะเนี่ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะอาร์ต
ไอ้ตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้นเออถ้าตั้งคันขึ้นปลามันจะไม่ออก
โอ้ยเดี๋ยวแม่งวิ่ง
แม่งวิ่งอย่างยูเซนโบล
โอ้ยไปนู่นแล้ว
เออตั้งคันขึ้นถ้าตั้งคันขึ้นปลามันจะออกไม่ได้ ตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้น
ไม่ไหวแล้วเจ็บ
เด็กๆลงเด็กๆเดี๋ยวตีนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับตัวนี้ คิดว่าปลาอะไรคิดว่าปลาอะไรลองเดาลองเดา คิดว่าปลาอะไรครับ
ไม่ใหญ่
แล้วคิดว่าปลาอะไร
ฉลามฉลาม
ปลาบึก
ไม่วิ่งกันวะ
เมื่อกี้เข้ามาใกล้นะมันวิ่งออกเลย
หยิบน้ำแข็งจับน้ำแข็งเลยมุก
มือแดงชัด ปกติปกติปกตินะตกปลาอย่างเงี้ย
พี่เจ้ามันจะดึงกูไปด้วยเมื่อกี้
ไม่ปกติไม่ดึง
อันนี้ถือว่าได้เจิมรอบป่ะอันนี้ได้เจิมป่ะ
ได้เจิมได้เจิมได้เจิม
คิดว่ากี่โลคิดว่ากี่โล
ไม่เท่าไหร่
วัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่ม โอ้โหตัวใหญ่อยู่นะ
จับหางเห็นมาเร็ว
อีจ้าพี่พยกนี่
เอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาเร็ว
ไอ้แบงค์แบงค์ช่วยด้วย
จับหางเร็วจับหางจับคีบจับอะไรก็ได้เอายกมันขึ้นมา
ระวังระวังจับมือ เด็กๆหลบไปก่อนหลบไปก่อน
จับคีบหินจับคีบดึงขึ้นมา
เอาหางดีกว่า
คีบมันแทงไม่ได้
เอากล้องมาหน่อยเอากล้องมาหน่อยเอากล้องอ่ะ
ไม่ได้
ขอกล้อง
ไม่ได้
เอาขึ้นมาดูไหมล่ะ
ขึ้นไหมเด็กๆดูนะ
เอาขึ้นดิ
หลุดหล่นน้ำอ่ะ
ดึงไปทางนู้นดิมันเตี้ย
เอาเลย
เดี๋ยวกูยืนให้มา
ดึงเข็มขัดให้แบบนะ
ใหญ่ใหญ่จัด
ทำไมวันไม่ถ่ายคลิปเวลาปลามา
เอ้าถ่าย
เดี๋ยวมาแล้วตรงนี้
ดึงหางขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย
อย่ากัดนิ้ว
แปลว่าตอนนี้ประมาณกี่โล10 โล
15
ระวังมันทิ่มขานะ1 2 3
เอาปล่อยนะ
นี่เมื่อกี้ปลา
ปลาบึกครับ
จับฉลาก
ของไม่ดีถ่ายทำไมกัญชา
มันก็ดีกัญชาปลา
เก็บไว้มันจะกินได้ไงมันเมา
เอา เองเล่นก่อนเลยเองเล่นก่อนเลย
เอาเดี๋ยวพี่เล่นเลยมาแล้วเนี่ย
แบบว่า POV อ่ะ
แบ็ค
เนี่ยพี่นนท์เกาะคอแบ็ค
ไม่ไหว
ถ่ายได้ POV
พันเขาไว้
โยกโยกโยกแบ็คโยกหน้าใส่ไหม
ยกหน่อยยกหน่อยเออยกหน่อยยกหน่อย
โยกโยกหน้าแล้ว
ยกเอวด้วยยกเอว
หมุนหน่อย เยี่ยมป่ามาเนี่ย นานๆได้ทีใส่สุดเลยนะ
ผมว่าสวาย
จับได้ป่ะปลาสวายนี้ เฮ้ยถ่ายได้มันกันน้ำ
จับอะไรวะ
จับชิงโชคอ่ะ
ปลาเหมือนปลาหมดแรง
ปลาบึกบึก
อยากให้เข้าเสาอย่างเดียวพี่
ไอ้เดินไอ้ต้องเดินป่ะ
งัดเข้าไปงัดเข้าไป
ตัวเดิมปะเนี่ย อุ้ยขาด
ใหญ่มาก
โหแล้วไกด์ไม่ขาดถ้าไกด์ไม่หักนะ
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่อยู่นะพี่
ตัวใหญ่อยู่แต่ไกด์มันเบี้ยว
มันเข้ามาแม่งก็ไม่เข้า
พี่เล่นเบาอยู่
ใจเย็นอย่าเพิ่งโหนเอาขึ้นมาได้ก่อน
แบบมันสีอ่ะมันสีปลายอ่ะ
ฮะทำไง
แล้วมันเป็นเหล็กไง
ยับไหมยับเยอะเหรอ
มันยับเยอะอยู่
แล้วเราใช้อะไรแก้ขัดไปก่อนไม่ได้เหรอ
เนี่ยหมดแล้ว
ตัด
หมดแล้ว
มันจะขาดอีกรอบเลย เรื่องคันกูก็ไกลระเบิดคันผม
ถ้าเกิดไอ
เสียดายตะกร้อเลยอ่ะ
เอาไกด์ออกเลย เอาแค่รูนี้พอละ
ครับ
เล่นไม่ได้เลยเพื่อน
เอาแค่รูนี้พอตัดเลยแบงค์ที่เหลือตัดเลยตัดทิ้งเลย
เล่นน่ะเล่นได้
ทิ้งยิบครีมไหม
เนี่ยพี่
เหนื่อยว่าร้อน เอาเรื่องอยู่เนี่ย
ไม่คมขนาดนี้เลย
เดี๋ยวบีบ
มันเหมือนมันไม่มีแรง
ไม่อย่าไปบีบเดี๋ยวไกด์เสีย
พอเข้าไปใกล้อะแม่ง
หาอะไรพันไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
ทำให้มันทู่เฉย
ออกได้เหรอ
ทำให้มันทู่เฉย
ระวังหัก
นี่เมื่อกี้เราก็เกือบเอาขึ้นมาได้แล้วเราไม่ได้ของเหรอ
ใช่ครับ หัวไกด์มันเสีย
จริงๆเรารักไก่ได้ปะ บอกเราก็ตกได้
ไม่ได้วิถีลูกผู้ชาย
เฮ้ยกระโห้เหรอ
เฮ้ยตาม นู่นตามดู เฮ้ย
พยายามตั้งคันขึ้นพยายามตั้งคันขึ้นพยายาม
เกี่ยวหางเหรอเนี่ย
ทำเบ็ดให้หน่อยเบ็ดหลุด
ตั้งคันขึ้นเร็ว เร็วมันจะถึงแล้วมุกมันจะถึงแล้วมุก เกี่ยวหางไอ้เหี้ย จะถึงแล้วมุกนิดเดียว
เกี่ยวอ่ะ
ตั้งคันขึ้นตั้งคันขึ้น แล้วใครจะปลดแล้วทีนี้ปล่อยเลย
กูปลดให้ก็เดี๋ยวกูปลดให้ โหเกี่ยวห่างมาหน่อยนะเนี่ย
แม่ไอ้นี่ไหนแบบ
อันนี้คามือปะครับเนี่ย
โอ้ย คามือครับ
มันเป็นไปได้ไหมว่าตอนเย็นแล้วปลามันว่ายมาตอนตรงเนี้ย
ไม่เกี่ยว เราเพิ่งจับจุดมันได้เธอมาเล่นเลยหมดเธอมาตัวเล็กตัวเล็กตัวจิ๋วเลยตัวจิ๋วตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
มาหลอกมึง
ตัวจิ๋วมาเร็วมาเร็วมา ตัวเล็กตัวเล็กมากเลยมานี่มา
ไม่มีใครเล่นหมอป่า
โอ้ลุงนนท์ก็เหนื่อยแล้วอ่ะลุงนนท์ขอ
ตัวเล็กมาก เนี่ยตัวจิ๋วนึงเอง
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยฝนตกเหรอวะ
น้ำจากเอ็น
น้ำกระเด็น
เอาเหรอ
ไอ้มุกมันเอาขึ้นมากี่ตัวแล้ววะ เดี๋ยวไม่ได้สักตัว น่าจะสว่างแล้วพี่ มึงรับมันเลยถ้ามันจะวิ่งปล่อยมันออกไปก่อนใช่ปะ
เยี่ยปากมันเปิดแล้วอ่ะ
ถ้ามึงได้กระโห้มึงได้ไอ้เป๊ปซี่กลับไปกินบ้านแล้วนะรถ เออ ไอ้หมอกินแล้ว
ฮอนปลาได้ปลาแล้วฮอน
เฮ้ย ตามแม่ไปดูปลา
ไปได้อยู่ทิ้งไม่หลุดอ่ะ ติดได้ไอ้อย่างนั้นนะพี่ได้อยู่ให้มันออกมาเชือกไกด์เราไม่ค่อยสมบูรณ์
ตัวเดิมมั้ยเนี่ยหิน
ดูนะดูนะคอน
เฮ้ยจะออกไปไหนเนี่ย
บอกแล้วมันไม่ค่อยเข้าฝั่ง
กล้องหน่อย ไม่ได้ เดี๋ยวจะทำกล้องหน่อย
ขาดนะเนี่ย ใช้ชุดลูกหมุนเลยไม่ขาดเลย ไม่หลุด
เฮ้ย นี่ นุ่นไม่เห็นตกปลาได้เลย
เด็กๆลงไปก่อนจากตรงนี้
ใหญ่อยู่
เอ๊ะตามันกำลังมาใกล้จะมาแล้วใกล้จะมาตรงนี้แล้วใกล้จะถึงแล้ว นั่นนั่นนั่น
เด็กไม่เหมือน มันบึกเหรอวะ
เอ๊ะตามยานตามยาน
โอ้โหตัวเริ่มเลยว่ะ
ตาม
ได้เหรอวะ
ใหญ่มาก
ถ่ายรูปวะ
ดู
เปอร์จับรางวัลไว้เปอร์
เดี๋ยวเปิ้ลมาถ่ายรูปไปจับรางวัลเร็วเปิ้ล
ผ่านเหรอ มันน่าจะเข้าข้างเปล่าเข้าข้างนี่ดึงได้นะ
เฮ้ยมันชักปะวะ อ๋อมันพักเหรอ bye bye เขาเร็ว bye bye เขาเร็ว
บ๊ายบาย
บ้านกูอะ แม่งมีนี่เว้ยมีจอมปลวกอยู่หลังบ้านนะมันเป็นจอมปลวกใหญ่ๆแล้วเขาทำหลังคาไว้ให้ แล้วตอนเด็กๆเลยนะกูไหว้ไปถึงกูไปเยี่ยวแถวนั้นนะกูไหว้จนกู21กูมารู้ว่าจอมปลวกนั้นแหละแม่งคือเตาเผาถ่าน ที่ยายกู เอาไว้เผาถ่านตอนแกสาวๆแล้วกูคิดแล้วกูไหว้มา20กว่าปีอ่ะกูไหว้เตาเผาถ่านแล้วกูยกมือไหว้เตาเผาถ่านมา20กว่าปีทุกครั้งที่กูกลับตากไอ้เหี้ย กูแบบเหี้ยกูรั่วเลยกูมารู้ที่หลังว่ามันคือเตาเผาถ่าน อันนี้ได้ไหม
ได้
ทุกคนครับวันนี้นะครับวันนี้เราเจอปลาตัวใหญ่มากนะครับในป่าลึกนะครับ
ป่าลึกเลยไง
โอ้แม่สาวน้อยมันเป็นตัวอะไรกันนี่
น่าจะงูเหลือม
เอา
เนี่ยทำไมตอนผมเยอะมันไม่ออกแล้วพี่
นี่แหละเพื่อนชั่วโมงบินมันต่างกัน
ให้มันเล่นสายก่อนก็ได้ ขึ้นอีกก็ได้ โอ้โหเนี่ย มันหนึบจัง เฮ้ยมันลอยมาเนี่ยฮะ
มาได้กระโฮก่อนกลับไหมครับวันนี้ท่านผู้ชม ฟ้ามืดๆอย่างนี้
ออกแล้ว เดินมาขวาก็ได้เว้ย
ยาวนานมากนะครับตอนนี้ก็ ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ
หลบ
ฟ้ายังไม่มืดนะครับเฮ้ยหลบ อายุ
เอาเฮียพวกด่าไปแต่เดี๋ยวโดนแบน
โท ษอย่าแบนช่องผมนะครับ
เบสคันใหม่บอกด้วย
เบสคันใหม่นะครับคันนี้เบสรุ่นอะไรครับคุณอาร์ต เฮ้ย คัดเอาใหม่3 4คันนี้เบสรุ่นอะไรครับคุณอาร์ต
อันนี้ครับอะไรนะ
รีวิว
มอนต้า
ครับเป็นไงบ้างอันนี้ซื้อใช้มานานยัง
เพน ลอกเพนเพิ่งซื้อมาครับเมื่อวานเลย
เหรอใช้ดีไหมครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่เหรอ
คันนี้ดิสำคัญนี่ดิเอาเลยนะ
เนี่ยเพน วอลแฟร์
วอลเฟ
20N นะครับแล้วก็คัน มอนเตอร์นะครับ
อันนี้
มอนเตอร์มอนต้าวะ มอนเตอร์
ใช้ตกปลาประเภทไหนครับผม
ตกปลาที่อยู่ในน้ำครับ มันจะไม่ได้อยู่บนบกแน่นอนมันจะอยู่ในน้ำมันจะอยู่
ได้ทุกปลาที่อยู่ในน้ำได้หมดเลย
ได้หมดครับ
ปลาต้องโกอย่างนี้ได้ไหมครับอยู่ในน้ำมันอย่างเงี้ย
ได้ครับได้
ตกได้ไหมครับ
ถ้าไม่ติดอะไรมันลงไปได้อยู่
ติดแม่ค้าครับ โอ้ได้แล้วครับเนี่ย ได้ครับดูหน้าปลานะครับเอ้ยดูหน้าคนที่ได้ปลานะครับ
คนถ่าย
คันไหนครับคันไหน
อันนี้กระโห้เหรอ
เฮ้ยใหญ่ขาดนะ
นี่กระเฮียอะไรเนี่ย
กอเอากออีกหน่อย
ตอนนี้เดี๋ยวพานแบงค์ทำการปล่อยนะครับวันนี้มาทำบุญกันนะครับทุกคนพานแบงค์แล้วเจอปลานะครับ
กูจะตกน้ำแล้ว เฮ้ยฮามาช่วยจับมาดิ
รถมึงว่า732อ่ะ ไม่ใช่ของผมสีดำ
เปิดหน้าเราหน่อยเนี่ย
ไม่รู้ เข้ามา
โอ้โหเมื่อกี้เข้ามาแล้วอ่ะ
แม่งเห็นที่ไม่ได้วะ เดี๋ยววางที่ตักอ่ะ
ไปขยับรถเหรอครับพันแบงค์
อันไหน
อ๋อ คันไหน อืม อืม อัน
แล้วผ่านแล้ว
อ๋อคันไหมอ่ะ
เอ้ยไออันนี้กูเอากล้องจุ่มน้ำไปดูปลาใต้น้ำได้เลยปะ
ได้ครับได้
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ตัวใหม่
อืม
ยังไม่ได้ผ่อนมาเดือนเลยตัวเนี้ย
อืม
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
อืม อืม อืมชุบผ่านฮาร์ดเอ้ยชุบปุ๊บมับจับได้แล้ว
เอาแล้วผมได้มาสวิงเพื่ออะไรครับ
ชุบ เออเออมันมาแล้วมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเดี๋ยวโดนคันหัก
สวิงมาแล้วครับ
ช้อน
อืม
เดี๋ยวต้องไปคืนเขาอีกไอ้เหี้ย
ถือว่ามีประสบการณ์กันจริงๆครับ
เฮ้ยมันหันหาย
ความสามัคค
กดให้มันหน่อยฮะ
ี คือสิ่งสำคัญ
พี่นนท์เปิดแล้วอ่ะ
ติดตามคลิปเต็มได้ในช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ
มาแตก
ถวายอะไรนะ
ไอ้นี่บึกแอดสวายไทยแลนด์
บึกแอนสวายไทยแลนด์นะครับดูตามช่องเต็มได้นะครับ
ตัวเบ็ดเราติดขี้
ได้ เออถือว่าปลดให้มัน
ตัวเบ็ดเขาติดปาก ตัวเบ็ดเราติดขี้
เฮ้ย อย่าบีบเลย
แรงโยนลงอีกฝั่งเลยโยนลงอีกฝั่ง
ไอ้ขอครีมหน่อยหยิบครีมครีม
วันนี้ไม่ได้พกมาว่ะ
พอดีมันแดดหมดแล้ว
นี่ครับ เรียกว่าปลาหมอคางดำ
เฮ้ย
ลองโดนกัดหน้า
ไอ้เหี้ยยกไม่ขึ้นช่วยยกหน่อยเพื่อน
เอ้ยมันดับจอมันดับไปคืออะไรอ่ะ
มันถ่ายอยู่
อ๋อ
หรือเปล่า
โอ้วันนี้มาช่วยกันปล่อยปลาทำบุญนะครับโอ้ สาธุพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับผม
สาธุ
อันนี้พญานาค
เฮ้ยโอ้โหโคตรเหี้ย
ไม่ต้องตัดหรอกพี่นนท์ตัดแค่
ปลาหมดยุงมา